อยากจะถามแล้วก็มีข้อสงสัยเรื่องคำว่าสัจธรรมอ่ะ มันแปลว่ายังไงหรือว่ามีความหมายที่ต้องตีความว่าอย่างไรบ้างเงี้ยเจ้าค่ะประเด็นนี้ค่ะพระอาจารย์ สาธุค่ะ
เจริญพรสาธุ คำว่าสัจธรรมก็คือ ธรรมที่เป็นสัจจะ เราพูดแบบรวมๆก่อนไม่ได้ระบุเจาะจง ธรรมที่เป็นสัจจะคือเป็นความจริง ความจริง 100% นะ ความจริง 100% นะ 99.99 ก็ยังใช้ไม่ได้ยังไม่เป็นสัจธรรมนะ อาจจะเป็นทฤษฎีในมิติใดมิติหนึ่ง นะคำว่าสัจธรรมนี้ธรรมที่เป็นสัจจะนี้ต้องเป็นอากาลิโก ต้องเป็นอากาลิโกหมายความว่าต้องจริงตลอดไปพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วผ่านมานู้นจากกี่หมื่นกับแสนกับก็ต้องเป็นอย่างนั้นมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปในอนาคต ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่เขาเรียกว่าสัจธรรม นะก็แบ่งออกเป็น สัจจะที่ฝ่ายเป็นอกุศล คือทำแล้วเนี่ยจะให้ทุกข์ให้โทษ ให้ทุกข์ให้โทษมีผลเป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น อย่างนี้ ก็เป็นฝ่ายอกุศลก็เป็นสัจจะเหมือนกัน เช่น
สาธุค่ะสวัสดีสวัสดีน้องเบสนะคะสวัสดีค่ะ
และ
สวัสดีครับนมัสการพระอาจารย์นะครับ แล้วก็พี่ๆทุกท่านในห้องนะครับ
เจริญพรโยเบสวันนี้กำลังบันทึกอยู่บันทึก YouTube อยู่ตอนนี้ บันทึกคลิปเราก็คุยกันไป เรื่อยๆเลย นะเมื่อกี้นี้เราพูดสัจจะอย่างหนึ่งก็คือฝ่ายธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลแล้วก็สัจจะอันหนึ่งฝ่ายที่เป็นกุศล นะธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลใครประพฤติปฏิบัติแล้วก็ นำความสุขความเจริญมาให้เรานั่นแหละ อย่างนี้นะ นี่เขาก็เรียกว่าสัจธรรมแล้วก็ยังมีที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะที่อยู่เหนือพวกนี้ไปอีกเหนือกฎพวกนี้ไปอีก อยู่เหนือกฎเกณฑ์ที่ชาวโลกรู้กัน นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย ธรรมที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ถ้าในความหมาย จริงๆเลยเขาเรียกปรมัตถะ คือจริงอย่างยิ่งประโยชน์อย่างยิ่งจริงอย่างยิ่ง ก็คือธรรมที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ เป็นไปเพื่อการดับทุกข์อย่างนี้เขาเรียกยังจึงเรียกว่าสัจจะอันนี้ถ้าเน้นจริงๆก็ มีอยู่สิ่งเดียว นะไม่มีอย่างที่สองเขาเรียกสัจจะมีอยู่อย่างเดียวไม่มีอย่างที่สองความหมายเป็นอย่างนี้เลย นะเพราะนั้นเราก็แยกระดับศีลธรรม กับระดับปรมัตถธรรม ที่เป็นสัจจะเพราะฉะนั้นคำว่าสัจธรรมจึง แบ่งออกเป็นสองก็แล้วกันเป็นสองฝ่ายที่มีสำหรับประจำโลก มีอยู่ในโลก อันนี้ที่เป็นพวกโลกิยะ ก็เรียกว่าสัจธรรมแล้วก็เป็นฝ่ายที่เป็นโลกุตระ ที่ออกเหนือโลกอยู่เหนือโลกพ้นโลก อันนี้ก็เรียกว่าสัจธรรม นะแบ่งออกเป็นสองถือว่าเป็นสองกลุ่มที่จริงมันจะแบ่งแยกย่อยออกไปอีกก็ได้อีกเยอะนะ ที่เป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้เป็นอัพยากฤตอย่างนี้ก็ได้ หรือธรรมที่เป็นฝ่ายดีก็ได้ฝ่ายชั่วก็ได้ฝ่ายที่เหนือดีเหนือชั่วอีกอย่างนี้ก็ได้ นะก็เรียกว่าสัจธรรมเพราะฉะนั้น มันก็มีอยู่สองกลุ่มหรือจะเรียกว่าพวกสังคตะ พวกสังคตะธรรมที่ถูกปรุงแต่งสามารถถูกปรุงแต่งได้ยังเปลี่ยนแปลงปรุงแต่งเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งนั้นอยู่ อย่างนี้ก็เป็นสัจธรรมได้ แล้วก็อสังคตะ ธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่งแล้วอยู่เหนือเหตุเหนือปัจจัยตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าสัจจะ เรียกว่าสัจธรรมได้เหมือนกัน นะเพราะนั้นก็เราก็ต้อง อยู่ในดูลักษณะอย่างนี้นะ มันก็ ในแต่ความหมายก็คือความจริงแท้ ไม่ประกอบด้วยกาลเวลานั่นแหละ นะไม่ประกอบด้วยกาลเวลานั่นแหละ นะจึงจะเรียกว่าสัจธรรมจริงๆอ่ะ คือมันก็มีเป็นเครื่องหยั่งอยู่มันมีเครื่องหยั่งอยู่ในสวากขาตธรรมอ่ะ ที่เราสวดกันอ่ะสวากขาโตภควตาธัมโมอ่ะ อันนี้ก็ใช่นะ ถามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนี่แหละ ถูกแล้วงดงามแล้วอย่าไปตัดอย่าไปต่ออย่าไปแต่งอย่าไปเติมอย่าไปเสริมอย่าไปเพิ่ม นะเราหยิบไปได้แค่ไหนใช้แค่นั้นตามเหตุตามปัจจัย ถ้าขืนไปตัดไปต่อแล้วมันจะทำให้วุ่นวายมันจะผิดเพี้ยน นะสบากคโตภควตาธัมโมเนี่ยพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโกจะต้องเห็นได้เอง ต้องเห็นได้เอง เนี่ยสัจธรรมอ่ะคือต้องเห็นได้เองถ้าเป็นการเชื่อตามเขาว่าตามเขาบอกตามเหตุตามผลตามความน่าจะเป็นตามมันทำตามกันมาเชื่อตามกันมา มันมีอยู่หลักฐานอยู่ในตำรับตำราอะไรอย่างนี้หรือว่าผู้พูดนี่น่าเชื่อถือได้อะไรเงี้ยก็ยังไม่แน่ยังไม่แน่ นะยังไม่แน่ว่าจะเป็นสัจธรรมเพราะมันจะกลายเป็นแค่ ทำส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะในกาละและใน มิตินั้น นะแต่ถ้าเป็นของว่าเป็นสัจธรรมนี่มัน ปฏิบัติเมื่อไรได้ผลเมื่อนั้น เนี่ยเป็นอากาลิโกด้วยเป็นอากาลิโก แล้วเป็นเอหิปัสสิโกนี่ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้เรียกให้มาดูมาชมพิสูจน์ได้นะ โอปนยิโกก็ต้องน้อมเข้ามาใส่ตัวได้ด้วย นะถ้าของที่น้อมเข้ามาใส่ตัวไม่ได้ มันจะประพฤติปฏิบัติได้อย่างไรโยมจะปฏิบัติได้อย่างไรจะประพฤติได้อย่างไรแล้วมันจะเป็นสัจจะได้อย่างไร มันก็เป็นทฤษฎีที่ล่องลอยเชื่อตามกันมาก็ยังไม่รู้เหตุรู้ผลว่ามันอยู่ที่ไหน จะทำอย่างไรจะมีผลอย่างไรเกิดมาจากอะไรก็ตอบมันไม่ได้สักอย่าง อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเอหิปัสสิโกก่อนไง เรียกให้มาดูมาชมพิสูจน์ได้ โอปนยิโกก็สามารถน้อมเข้ามาใส่ตัวได้ และวิญญูชน ผู้ที่รู้เข้าถึงอ่ะ พึงรู้ได้เฉพาะตน มันต้องจำกัดความไว้อย่างนี้เพราะว่าบางคนอาจจะใช้หลักคำว่า ทุกอย่างมันต้องแสดงได้สิมันต้องพิสูจน์ได้สิ อันนั้นมันพูดในแง่ของวัตถุนะ พูดในแง่ของวัตถุจะละเอียดหรือหยาบมันก็ยังเป็นแค่วัตถุ แต่ถ้ามันอยู่ เหนือรูปเหนือนามไปจะว่าไงล่ะ มันอยู่ลึกซึ้งไปกว่านี้อีกมันจะเอาอะไรไปจับจะเอาเครื่องอะไรไปจับเครื่องมือทุกอย่างที่สามารถจะจับจะพิสูจน์บางอย่าง มันก็เป็นวัตถุอ่ะ ยังไม่มันจะพิสูจน์ได้ยังไงเพราะอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงต้องจำกัดความให้รู้ว่าของจริง แม้จะเป็นของจริงนะบางทีมันก็ยังพิสูจน์ด้วยบุคคลอื่นไม่ได้ ต้องรู้ได้เฉพาะตัวเหมือนเรากำลังหิวอย่างเงี้ย เรากำลังหิวอ่ะ ถ้าเราไม่แสดงอาการให้คนอื่นรู้นี่ เรายังหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มหัวยัง อันอยู่เลยจะมีใครรู้ไหมว่าเราหิว เนี่ยมันรู้ได้เฉพาะตัวว่าหิวหรืออิ่มอะไรอย่างเงี้ย นะ คนก็จะแสดงจับได้เป็นบางอย่างเมื่อเราแสดงอาการออกเช่นคนโกรธอย่างเงี้ย คนกำลังดีใจกำลังขบขันอย่างเงี้ยก็แสดงกิริยาออกมา มันก็จับกันได้อันนี้มันก็แค่ของเปลือกนอกๆถ้ามันเป็นชั้นลึกๆลึกๆเข้าไประดับละเอียดอ่อนระดับที่มันอยู่ ปรมะ อนูมันละเอียดอย่างยิ่งปรมะมันปรมน่ะ ปรมังเนี่ยมัน เป็นบรมธรรมอย่างเงี้ย มันจะพิสูจน์ได้ยังไงก็พิสูจน์ ก็ พิสูจน์ไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องเฉพาะตัวถ้าจะพิสูจน์ก็คือคนนั้นต้องเข้าถึง นะแต่มันก็ไม่เหลียวคว้างว่าไม่มีเหตุไม่มีผลมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ไม่มีจุดบกพร่องเลยบอกตั้งแต่วิธีว่า จะทำอย่างไร มันคืออะไร จะทำอย่างไรมันเกิดได้อย่างไรจะทำอย่างไรและจะมีผลอย่างไรพระพุทธเจ้าจะตรัสไว้เป็นสี่ขยักแบบนี้หมดเลยจึงเราเรียกอริยสัจนั่นแหละ แต่เป็นอย่างนี้พระเจ้าตรัสอย่างนี้เป็นพันๆครั้งนะโยมเป็นพันๆครั้งโยมคิดดูสิ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องเนี่ยเขาจึงเรียกว่า มีสัจจะ คือมีความจริงในการเข้าถึงเข้าพิสูจน์ในการประพฤติการปฏิบัติได้ เราเลยเรียกตรงนี้ว่าสัจธรรม หยิบมาเมื่อไหร่ก็ได้ทุกครั้งที่เราประสบเหตุตามเหตุตามปัจจัยในกาลนั้นๆสามารถหยิบมาประพฤติปฏิบัติได้ทันทีเลยอย่างนี้ นะเหมือนกับเราไปเห็นคนทำผิดไหม ถ้าไปเห็นคนทำผิดสมมุติว่าเราขับรถไป แล้วมันมีคนคนหนึ่งใจร้อนเราก็ไม่รู้เหตุรู้ผลหรอกว่าเขาใจร้อนเพราะอะไร มันวิ่งมาตัดหน้าเราเราก็เกือบเฉี่ยวเกือบชนแล้ววิ่งผ่าผู้คนไปอย่างนี้ หวาดเสียวน่ากลัว อันดับแรกเลยเนาะ คนทั่วไปด้วยสายตาก็จะนึกแช่งชักหักกระดูกก็จะโกรธก็จะไม่พอใจหาว่าไม่มีมารยาทไม่ อะไรรีบร้อนจะไปตายหรืออะไรก็ว่ากันไปตามภาษาปุถุชนนะที่ไม่ได้ฝึกได้หัด <laughs> ก็จะด่าจะแช่งชักกันไป แต่ลักษณะนี้แต่ไอ้คนอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นคน ที่มีธรรมอยู่ในตัว เขาก็จะหาเหตุผลเลยว่า นะที่จริงเหตุผลตรงนั้นไม่จำเป็นต้องไปหาที่ตัวคนนั้นหรอก อาจจะแม่เขากำลังป่วย เขารีบร้อนจะไปช่วยคนตกน้ำหรือเปล่าสมมตินะสมมติ แม่กำลังป่วยก็บอกว่าต้องไปให้ถึงโรงพยาบาลให้ได้ภายใน30นาที หรือเปล่าอะไรลักษณะนี้มันมีเงื่อนไขอะ ในเป็นเรื่องส่วนตัวนะไม่ใช่เรื่องของสังคม อย่างนี้หรือเปล่าถ้าเรารู้เราก็จะถ้าเรารู้ข้อมูลเขาหรือว่าอย่างหนึ่งอย่างใดเราก็จะอภัย นึกสงสารกันแสดงเมตตาเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อกันเราไม่เป็นทุกข์เราก็ไม่เป็นทุกข์แต่อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนั่นน่ะไอ้พวกที่แช่งชักหักกระดูกก็พากันตกนรกกันเป็นแถวนะไอ้คนนั้นขับรถ ไม่มีมารยาทแต่ไอ้คนที่จะตกนรกไอ้พวกที่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นอย่างนี้แต่อีกคนหนึ่งนะกับ อ้าวแผ่เมตตาเจริญเมตตา ปรารถนาดี ก็เขา ก็หาเหตุหาผลในการหักล้างในความคิดที่มันเป็นลบ เขาก็มีความสุขได้แล้วธรรมะเขาเจริญขึ้นทั้งที่เขาเห็นเรื่องเดียวกันนะแต่คนนี้ธรรมะเจริญแต่อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ตกนรกเป็นแถวเลย เนี่ย ดังนั้นเราต้องระวังการเสพสื่ออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โดยเฉพาะสื่อในยุคนี้ทุกคนเป็นนักข่าวกันด้วยตัวเองหมดเลย นำเสนอทุกเรื่องได้หมดเลยเพราะนั้นเราก็ ถ้าเราไม่รอบคอบ ไม่มีสติยั้งคิดเป็นคนหูเบา ไปเชื่อหูเชื่อตาเชื่อจมูกเชื่อลิ้นเชื่อกายเชื่อใจแล้วโยมเอ้ยตกนรกวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบแหละ นะ เพราะนั้นตรงนี้แหละเนาะ เจริญพรเนาะเผื่อมีอะไรถามต่อ
สาธุครับพระอาจารย์พอดีผม เข้าใจถูกต้องที่พระอาจารย์ท่านพูดทุกอย่างแล้วแต่ตอนนี้ แต่เวลา กินข้าวเหมือนกันผมกินข้าวเวลาเดียวมาหลายมื้อแล้วนะพระอาจารย์
โอ้ดีสาธุสาธุ
มันก็ไม่หิวนะ ผมกินวันละมื้อเองต่อวัน
ดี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 โยมดีทำให้อายุยืนโยม โรคภัยน้อย
ทีนี้เรื่องโกรธโลภหลงผมไม่มีแล้วนะผม เป็นคนแบบ ไม่เหมือนคนอื่นนะผมไม่มีความอยากในตัวเลยแต่ก็ทำไปเพื่อให้ร่างกายมัน สมดุลเฉยๆแค่นั้นเอง
คือ โลภโกรธหลงนี่เนาะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวอีกแหละเนาะ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเรามีหรือไม่มีนี่ตรงนี้มันคือเจ้าของบางทีบางครั้งอันนี้ไม่ได้เจาะจงที่โยมหรอก บางครั้งความโลภโกรธหลงมันยังไม่แสดงตัวบางครั้งมันยังไม่แสดงตัวเขาเรียกว่ามันสงบระงับอยู่ มันอยู่ด้วยอำนาจคุณศีลภาวนาเรานั่นแหละนะเพราะนั้นมันก็ทำให้ ความโลภโกรธหลงนี่ไม่กำเริบขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอยู่เป็นสุข เขาเรียกว่าอยู่เป็น นะแต่ว่าเรื่องที่ว่ามันจะมีหรือไม่มีอันนี้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวแล้วเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนจะเข้าไม่ถึงนะ
มีก็
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนมันเข้าถึงได้ ความไม่มีความไม่โลภความไม่โกรธความเนี่ยลักษณะพวกนี้ ทุกคนเข้าถึงได้ตามสติปัญญาของแต่ละคนถ้าใครฝึกฝนใครประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะเนี่ยบุคคลที่ฉันมื้อเดียวทานมื้อเดียวได้เนี่ย นะถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะประพฤติตามอริยวินัยเลยนะ บุคคลว่าท่านถ้ากล่าวตามหลักฐานที่มีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎก บุคคลที่ทานมื้อเดียวบุคคลนั้นจะเป็นพระอนาคามีโยม